สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเบิ่งต้นบักลิ้นจี่แล้วค่ะหดดินต้นลิ้นจี่หดตะแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ใส่ขี้ไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ขี้ไก่ก็เลยมาหดน้ำต้นบักลิ้นจี่นี่ค่ะหดไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ นี่อันนี้ต้นละสามพันหานะคะสามต้นพันค่ะ มีแต่ต้นสวยๆค่ะ พร้อมปลูกแล้วค่ะพร้อมปลูกแล้วค่ะรากรากลงถุงรากลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะต้นนี้งามค่ะ ต้นนี้สองพันนะคะต้นนี้สองพันนี่ค่ะ ออกดอกปีใหม่นี่ค่ะ ใบแลดีขนาดค่ะ อันนี้ใส่ขี้ไก่ค่ะคุณนะคะ ระบบรากแข็งแรงค่ะ สวดจากถุงมาแล้วค่ะนี่พร้อมปลูกกันเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นลำไยต้นละร้อยค่ะต้นลำไยต้นละร้อย อันนี้ก็ต้นบักลิ้นจี่ค่ะต้นลิ้นจี่ต้นน้อยค่ะต้นละร้อยค่ะหากผู้ใดซื้อต้นละสามพันหาสามต้นเมืองค่ะกสิแถมให้ต้นละร้อยสามต้นค่ะนี่ค่ะ หากฟูขึ้นมาแล้วค่ะ แข็งแรงค่ะ ระบบรากแข็งแรง นี่ค่ะ นี่รากเขานี่ค่ะอยู่บนนี้ค่ะ แต่ฮับปาดถุงมาไปแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะรากเต็มถุงแล้วค่ะบายเบิ้งนี่แต่นี่แต่รากเต็มค่ะทางนี้ก็ต้นละพันค่ะทางนั้นต้นละพันใบกำลังขึ้นใหม่ค่ะ ใส่ขี้ไก่ใบขึ้นใหม่ค่ะ อันนี้ต้นละสามพันหาเด้อค่ะใครสนใจกระทักมาได้เด้อค่ะ ต้นทรงสวยค่ะนี่ใครอยากตอนก็ตอนได้เด้อค่ะเอาไปปลูกแล้วไปตอนก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ หลายงานนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงานอยู่ค่ะ เอาไปตอน ไปขยายพันธุ์อีกค่ะ นี่ค่ะทุกคน ท่านนี้ก็เป็นต้นละห้าร้อยค่ะต้นละห้าร้อยต้นละห้าร้อยสองร้อยห้าสิบห้าร้อยค่ะ นี่ค่ะลำไยก็มีราคาลำไยตัวละห้าร้อยก็มีค่ะ ทุกคนต้นละพันก็มีค่ะต้นใหญ่สุดมีต้นหนึ่งค่ะต้นละหกพันบาทค่ะ สูงสามถึงสี่เมตรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ใครสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะถิ่มเบอร์ไว้ให้เด้อค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ